ครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการนมัสการพระเจ้า ช่วงเวลาที่เป็นเวลาที่ชีวิตจริงๆ เป็นเวลาที่คุ้มค่าและมีค่าที่สุดในชีวิตของมนุษย์ เพราะเราถูกสร้างมาเพื่อนมัสการ และเรานมัสการพระเจ้าถูกองค์แล้ว อาเมนไหมครับพี่น้อง วันนี้พี่น้องพิมพ์มาด้วยกันดีไหมครับ บอกว่าเรานมัสการพระเจ้าถูกต้องถูกองค์แล้วนะครับ องค์นี้คือนมัสการพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ พระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง และพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้อภัยบาป และพระองค์ผู้ทรงนำหน้าเราเป็นพระเจ้าของเราทุกคนนะครับ พี่น้องในค่ำคืนวันนี้ ให้การนมัสการ ให้คำอธิษฐานของเรา ให้เสียงสรรเสริญของเราเป็นเสียงที่เราจะนมัสการด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสิ้นสุดความคิด บอกกับพระเยซูเรารักพระองค์ และขอพระองค์เติมเต็มชีวิตของเราทั้งหลายในค่ำคืนวันนี้ ฮาเลลูยา เติมเต็มหัวใจ เติมเต็มภายใน ด้วยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยังหยุด โปรดนำข้าไกล ทรงโอบข้าไว้ในพระสรวง ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ พระเยซู ข้าหลงรักพระองค์ ใจข้ารักพระองค์ เป็นของพระองค์นิรันดร์ หัวใจข้าร้องหาพระองค์ ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ บอกพระเยซูด้วยกัน พระเยซู ข้าหลงรักพระองค์ ใจข้ารักพระองค์ เป็นของพระองค์นิรันดร์ หัวใจข้าร้องหาพระองค์ ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ เติมเต็มหัวใจ เติมเต็มภายใน ด้วยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยังหยุด โปรดนำข้าไกล ทรงโอบข้าไว้ในพระสรวง ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ เติมเต็ม เติมเต็มหัวใจ เติมเต็ม ภายใน ด้วยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยั้งอยู่ โปรดนำข้าใกล้ ทรงโอบข้าไว้ในพระสรวง ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ พี่น้องเราร้องบทเพลงนี้ด้วยกันในค่ำคืนวันนี้ ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งเดียวที่เติมเต็มหัวใจที่เหน็ดเหนื่อย เติมเต็มหัวใจที่ดูอ้างว้าง ดูเหมือนขาด นั่นคือความรักที่มาจากองค์ผู้เป็นเจ้า และในค่ำคืนวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้า เราเปิดหัวใจออกนมัสการพระองค์ เติมเต็มหัวใจ เติมเต็มภายใน ด้วยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยั้งอยู่ โปรดนำข้าใกล้ ทรงโอบข้าไว้ในพระสรวง ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ ร้องด้วยกัน พระเยซู พระเยซู ข้าหลงรักพระองค์ ใจข้ารักพระองค์ เป็นของพระองค์นิรันดร์ หัวใจข้าร้องหาพระองค์ ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ เติมเต็ม เติมเต็มหัวใจ เติมเต็มภายใน ด้วยพระคุณและความรักที่ไม่เคยยั้งอยู่ โปรดนำข้าใกล้ ทรงโอบข้าไว้ในพระสรวง ทรงเป็นสิ่งเดียวที่ข้าต้องการ ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริ ญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า พี่น้องเข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์ โปรดนำเราใกล้พระองค์ โปรดนำข้าใกล้ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ขอให้ข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ฮาเลลูยา ใช่แล้วพระเจ้า ในค่ำคืนวันนี้ ขอให้เราได้พบและได้ยินเสียงพระองค์ ขอให้ทุกคนที่แสวงหาพระเจ้าได้พบพระเจ้า ขอให้ทุกคนที่ปรารถนาที่จะได้ยินพระสุรเสียง ให้เขาได้ยิน คนที่มีหูฝ่ายวิญญาณจะได้ยินสิ่งที่พระองค์ทรงตรัส ข้าแต่พระเจ้า ในค่ำคืนวันนี้ เราให้พระองค์เป็นที่หนึ่ง ให้พระองค์เป็นพระเจ้าของเรา เราปรารถนาพระองค์ผู้เดียว โอ้พระเยซู ให้เราเข้าไปถึงพระบัลลังก์พระองค์ด้วยคำสรรเสริญ ด้วยสิ้นสุดจิตและสิ้นสุดใจ ด้วยสิ้นสุดกำลังและสุดความคิด ให้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้านายของเรา เป็นเจ้าชีวิตของเรา โอ้ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์ นำตัวเองไปถึงบัลลังก์แห่งการสรรเสริญพระเจ้า นำจิตวิญญาณของเราเข้าใกล้พระเจ้า พระองค์ พระเยซู เราแสวงหาพระองค์ เราปรารถนาพระองค์ เราอยากได้ยินพระองค์ เอเมน เอเมน คำสรรเสริญล้นจากวิญญาณ สันติสุขล้นจากจิตใจ เพราะเราชื่นชมในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐ ทรงไถ่ข้าพ้นจากบาป ข้าจึงกราบไหว้และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า คำสรรเสริญล้นจากวิญญาณ คำสรรเสริญล้นจากวิญญาณ สันติสุขล้นจากจิตใจ เพราะเราชื่นชมในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐ ทรงไถ่ข้าพ้นจากบาป ข้าจึงกราบไหว้และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐ ทรงไถ่ข้าพ้นจากบาป ข้าจึงกราบไหว้และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า องค์พระเยซูคริสต์ของข้า ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราขอบพระคุณพระองค์ที่เราได้นมัสการ ได้เข้าใกล้พระองค์ และพระองค์ได้สัมผัสแตะต้องในจิตวิญญาณของเรา และเรารู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรับเครื่องบูชาแห่งการสรรเสริญนี้ท่ามกลางพวกเรา เรานมัสการพระองค์และเราขอบคุณพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน และเชื่อว่าเราได้สัมผัสพระเจ้าผ่านการนมัสการด้วยกันนะครับ ขอมอบเวลาคืนให้กับผู้ดำเนินรายการเลยครับ